Melon playground ตอน สร้างระเบิดนิวเคลียร์ อี พี สาม ซีซั่นหนึ่ง โอ้ยอะไรเนี่ยเจ้าฟักทองก็ให้มาซื้อของอีกแล้ว เอ้เบื่อจังเลย เฮ้ยนั่นมาอะไรนะ พวกนายอย่าให้ทำให้พลาดเหมือนเหมือนครั้งนั้นนะ ครั้งนั้นเราพลาดไปแล้วนายอย่าลืมละ เฮ้ยนี่พวกนายจะทำอะไรกันนั่นน่ะ โอ้พวกเราเหรอ พวกเราน่ะจะสร้างหุ่นยนต์ใช่ไหมเพื่อน ใช่ เอาละนายอย่ามาขัดขวางฉันนะ อืม นายจะสร้างหุ่นยนต์มาทำอะไร อ๋อเอามาพังโลกนั่นน่ะ ฮะอีกแล้วกันเหรอตอนนั้นก็สร้างระเบิดนิวเคลียร์ไปนายยังไม่เข็ดอีกใช่ไหม ใช่ฉันจะสร้างหุ่นยนต์ทำลายล้างโลกภายในตอนนี้ เลย เอาละฉันเริ่มสร้างแล้วนะ อ๋อ อึ๊บ คุณนายสกัดมันไว้นะ ได้เลยครับหัวหน้า ฮึบ นี่นายอย่ามาขัดขวาง การสร้างหุ่นยนต์ของพวกเรานะ ใช่แล้ว ใช่ฉันก็เห็นด้วย ฮึบ หืมนั่นละ งั้นพวกแกก็ตายไปซะ ด้วย ดับคลิก เออโอ้ วิว ฮึบอย่า เรียบร้อยในที่สุดก็จัดการมันได้สักทีนะ ในที่สุด มันก็จบสักที หืมเดี๋ยว ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆทำไมฉันรู้สึก มันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง ฮะ น้ำมันหุ่นยนต์ที่พวกนั้นสร้างนี่นะ เริ่มการสแกนได้ ผลการสแกน ตอน ผลการแต่ผลการสแกนเขาไม่มีชีวิต ทำการสแกนผลการสแกน มีความตื่นเต้น ยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ยนี่นายจะทำอะไร ผมจะมาทำลายล้างโลก ไม่ได้ ถ้าแกจะทำลายล้างโลกอะแกมาจัดการฉันก่อน โอเคครับ อ่า เว้ย อันนี้ไปกินครับ นี่แกโยนระเบิดใส่ฉันกันเลย อ๋อ ไอออออ อา อาไอ เออเออ ระบบหยุดทำงาน เฮ้ยอย่างน้อยมันก็พังไปแล้วนะ แล้วเอายังไงต่อดี ฉันก็เริ่มหิวด้วยแล้วสิงั้นฉันไปซื้อของก่อนแล้วกันตามที่เจ้าฟักทองบอก แล้วพวกนี้มันก็เกะกะซะเหลือเกิน หลบไป หลบไป แกไว้ด้วย กำลังจะไปซื้อของเลยเนี่ย แกก็ไปด้วย อี น่ารำคาญจริง อี มันยังไงร้านอยู่ตรงนู้นไปก่อนนะ กับข้าวครับกับข้าว เนี่ยครับ โอ้ สวัสดีครับ มีอะไรบ้างครับอ๋อ กับข้าวของเราก็จะมี แตงโมมีข้าวโพดมีเค้กนะครับแล้วก็ชาแล้วก็แอปเปิลแล้วก็ฟักทอง นะครับอ๋อเดี๋ยวผมขอโทรถามเพื่อนผมก่อนว่าเขาจะเอาอะไรนะ โอเคครับ นี่เจ้าฟักทองมาอยากกินอะไรอ่ะ โอ้ ถ้าฉันเป็นฉันเหรอฉันก็จะกินฟักทองอยู่แล้ว อ๋อเห็นเขา มีเค้กด้วยนะร้านนี้ แล้วก็มี ชาด้วยนะ มีแอปมีแตงโมมีข้าวโพดมีแอปเปิลเค้กชา แล้วก็แล้วก็ฟักทองเนี่ยนายจะเอาอะไร ฉันเอาหมดเลยแล้วกัน โอเคงั้นฉันว่านะไปก่อนนะ โอเคครับผมขอเอาหมดทั้งร้านนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ ทั้งหมดรวมกันทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทเหรอครับผมมีประมาณผมมีอยู่ โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมหยิบตังค์ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับหนึ่งร้อยบาทเอาไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันครั้งหน้าค่อยใช้ค่อยมาใช้ใหม่นะครับ ร้านปิดแล้วครับ ไปก่อนนะครับ โอ้ยอย่างน้อยก็ซื้อของตามเจ้า ฟักทองเสียสักทีเว้ย ต้องผ่านอะไรมาเยอะเนี่ยเว้ยต้องไปบอกเจ้าฟักทองละ